คุณป้าไปมายังไงมาได้ถึงมาออกรถที่ไมค์กู๊ดคาร์ครับ
ก็ตั้งใจมาจ้ะ
อ๋อตั้งใจมาเลยใช่ไหมครับ
ตั้งใจมาที่นี่เลย
โอเคครับผมแล้วสภาพรถมาเห็นสภาพน้องเป็นไงป้า
อ่าถูกใจค่ะ
ถูกใจเนาะ <laughs> จองเท่าไหร่รับเท่านั้น รับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้ อี พี ที่เก้าแล้วครับ สวัสดีครับผู้จัดการต้อมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม เฮียไม้ครับ
ครับเฮียไม้ก่อนที่จะเข้ารายการโปรดของเราเฮีย โปรอะไรครับเฮียที่เสนอลูกค้าแล้วผลตอบรับดีมาก
สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับโปรโมชั่นนะครับของแฟนเพจเรานะครับอยู่บนโพสต์ปักหมุดนะครับลูกค้าใครยังไม่มีรถรีบเลยนะครับลูกค้าโปรนี้ ตอบรับกระแสดีมาก ผมต่อให้คุณแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมมาทำอะไรนะครับลูกค้าวันนี้เรามาปล่อยรถอยู่สวยๆนะครับอยู่ในรายการ จะเอา
ไหมล่ะ จะเอาไหมล่ะกับโปรดีกับรถสวยๆของไมค์กู๊ดคาร์ครับผมก่อนที่จะไปพบกับผู้โชคดีหรือเจ้าของรถคันนี้นะครับทางไมค์กู๊ดคาร์ก็มีมาตรฐาน สี่ พี คอยบริการลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ P ที่หนึ่ง Premium Car รถสวยไมล์แท้ท้าท้าเช็คศูนย์ได้ P ที่สอง Premium Service เรามีบริการดูแลหลังการขายดูแลเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบไฟฟ้านานถึงหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลกันไปเลยส่วนพรีเมียมที่สาม Premium Finance นะครับที่ขายไม่ได้เนาะเรามีเจ้าที่ชั้นนำหรือมือหนึ่งหนึ่งของในพิษณุโลกของเรานะครับเฮียคอยบริการลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมส่วนที่ขายไม่ได้สุดๆคือ Premium Heart ครับผมบริการจากหัวใจของทีมงานไมค์กู๊ดคาร์ครับผม
อ่าเดี๋ยวจะขออนุญาตคุณผู้ชมเนาะ บางท่านอาจจะตามหารุ่นนี้อยู่เดี๋ยวผมจะพามาดูเนาะเป็นรุ่นอะไรยังไม่บอกอ่าเดี๋ยวให้กล้องแพนมาหน่อยเนาะทางนี้ ครับคุณผู้ชมตัวนี้นะเป็น Isuzu นะครับ รุ่นไหนเนาะ ข้างๆจะเป็นขาวแล้วก็ตัดลายดำแล้วก็มีสเกิร์ตนะครับลูกค้าตัวนี้เป็นรุ่น X Series นะครับตอนนี้ที่โชว์รูมเรามีด้วยกันประมาณห้าคันเลยลูกค้ามีตั้งแต่รุ่นข้าวหลามตัดเลยลูกค้า All New แล้วก็เป็นตัวปัจจุบันก็มีนะครับลูกค้าใครตามหารุ่นไหนอยู่ก็เข้ามาชมเนาะสำหรับของแถมที่ลูกค้าจะได้รับในการออกรถที่โชว์รูมเรานะครับลูกค้า หนึ่งเลยนะครับฟรีค่าดำเนินการนะครับค่าจัดสัญญาค่าโอนนะครับ สองฟรีภาษีพรบนะครับหากน้อยกว่าเก้าสิบวันเราบริการต่อให้ฟรีนะครับ สามฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับถ้าราคารถเกิน ห้าแสน บาทนะครับทางโชว์รูมบริการให้หนึ่งปีแรกนะครับ สี่นะครับสำหรับคันนี้เนาะเราแถมอะไรลูกค้าบ้างเนาะยางใหม่ให้กับลูกค้าสี่เส้นแล้วก็ อันนี้เพิ่งติดฟิล์มหล่อๆนะครับ ฝากไปซิ่งด้วยนะครับลูกค้า และอันสุดท้ายนะครับเป็นโปรโมชั่นจากทางโชว์รูมนะครับ จองเท่าไหร่รับเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
อี พี ที่เก้าแล้วนะครับลูกค้า จริงไม่จริงลูกค้าลองเลื่อนไปดูโพสต์ปักหมุดนะครับว่าเราแจกจริงไหม เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับลูกค้าเดี๋ยวเราจะไปรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ความประทับใจของลูกค้านะครับในช่วงที่สองกัน
ไป อืมครับท่านผู้ชม กลับมาอยู่ในช่วงที่สองของรายการจะเอาไหมล่ะ วันนี้มาปล่อยน้องสุดหล่อของโชว์รูมไปนะครับ เดี๋ยวไปพบกันว่าใครเป็นผู้โชคดีเป็นเจ้าของน้องคันนี้ครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าเจ้าของน้องคันนี้ชื่อป้าอะไรครับ
เจ้าของน้องนี้
น้องคันนี้ครับชื่อป้าอะไร
ป้าวนาค่ะ
โอเค ป้าวนาอยู่จังหวัดไหนครับป้า
จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ครับผมแล้วก็ไม่ทราบว่าตอนที่ป้าออกรถคันนี้ ป้าทำอาชีพอะไร
เกษตรกรก็ขับรถนักเรียนค่ะ
โอเคครับผมไม่ว่าอาชีพไหนนะครับ ก็สามารถออกรถมือสองของโชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์ได้นะครับ
ค่ะ
โอเคป้า <laughs> มีมีลุงมาอยู่ด้วย
ค่ะ
<laughs> ลุงมาชมรถอยู่ โอเคผมจะถามว่า มาคุณป้าไปมายังไงมาได้ถึงมาออกรถที่ไมค์กู๊ดคาร์ครับ
ก็ตั้งใจมาจ้ะ
โหตั้งใจมาเลยใช่ไหมครับ
ตั้งใจมาที่นี่เลย
โอเคครับผมแล้วสภาพรถมาเห็นสภาพน้องเป็นไงป้า
อ่าถูกใจค่ะ
ถูกใจเนาะ <laughs> โอเคครับ ครับป้าเขาอยากให้ป้าคุณป้าเนี่ยฝากถึงลูกค้าที่มองกำลังมองหารถมือสองหน่อยครับป้า
จ้ะ
ว่ารถที่ไมค์กู๊ดคาร์เนี่ยเป็นยังไง
ก็สวยค่ะ
บริการเป็นยังไง
สวยบริการดีค่ะ
อืม <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอมอบรถสุดหล่อคันนี้นะครับ ไปให้อยู่ในครอบครัวของคุณป้านะครับ
จ้า
แล้วก็ทะเบียนสวยมากด้วยนะป้าเนาะ
จ้า
โอเค ขอให้เจ้าน้องคันนี้ไปทำมาค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะครับป้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับผมค่ะท่านผู้ชมสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่กำลังตามหารถมือสองอยู่นะครับ อย่าลืมไปกดถูกใจกดไลค์กด subscribe หรือกดติดตามที่เพจรถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์หรือ ไลน์ add เข้ามานะครับ แอดไมค์ จี ซี เก้าเก้าเก้า ทักเข้ามามีเจ้าที่คอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับวันนี้ก็ขอมอบรถสวยให้กับคุณป้านะครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ